เย็นนี้มีเวลาว่างทานข้าวด้วยกันไหมครับ
Avez-vous le temps de dîner ce soir?
On n'ira que tous les deux?
เราจะไปกันแค่สองคนเหรอ
ไปแค่สองคนนี่แหละครับ เปิดตัว เอ ไอ Phone นะครับ Samsung เอส ยี่สิบสี่ มือถือที่ตี๋โอคิดว่าหลังจากนี้จะเปลี่ยนวงการไปเลย จากสมาร์ทโฟนให้มาเป็นยุคของ เอ ไอ Phone มีฟีเจอร์อะไรเจ๋งโคตรเยอะเลย อันนี้ยอมรับขนลุกเลยตอนนั่งฟังนะครับป่ะเดี๋ยวไปฟังกันว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่จะเปลี่ยนโลกบ้าง ในเรื่องของวัสดุนะครับ รอบนี้ถ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเขาก็ใช้มาเป็นวัสดุแบบไทเทเนียมนะครับ ซึ่ง ตี๋โอนะ ถ้าไม่ได้ดูเรื่องอื่นเลยสัมผัสก่อนเลย สัมผัสดูพรีเมียมขึ้นเยอะเลย กับตัวสีสันแล้วก็ตัวกระจกมันมันกลืนเข้าไปหมดเลยนะครับ ถ้าเชียร์เชียร์เป็นสีของไทเทเนียมแบบตัวไทเทเนียมเลยนะ อันนี้จะสวยมากของจริงสวยมากสัมผัสดีมาก ตัวของไทเทเนียมก็รู้สึกว่าเครื่องมันเบาขึ้น แต่ในด้านของสเปคเนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยมีความคงทนมากขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปด้วยนะ โอ้ถือว่าก็น่าสนใจว่าจะคงทนได้ขนาดแต่ ตี๋โอคงไม่ drop test ให้ดูนะ แต่เอาไปว่ามันแข็งแรงขึ้นก็แล้วกันนะครับ เรื่องอื่นที่หลายคนสนใจตั้งแต่ข่าวลือมันออกมาแล้วนั่นคือในเรื่องของกระจกเนาะกระจกรอบนี้จะเป็นกระจกแบนอย่างที่หลายคนต้องการนะครับ แต่ถามว่ากระจกแบนแล้วมันจะจับถนัดมือไหม บอกเลยว่าแบนเฉพาะกระจกแต่ขอบด้านข้างจะ curve รับอุ้งมือนะ อันนี้ให้สัมผัสพรีเมียมแล้วก็เหมือนเข้าใจคนคนคนใช้งานสุดๆเลยนะ เขียนได้แบบไม่ต้องกังวลใช้ S Pen แบบไม่ต้องกังวลขอบข้าง แต่การจับยังถนัดมืออยู่นะครับ อันนี้คิดมาให้ดีมากเลย ภาพรวมนะครับ ด้านหลังเป็นกระจกเป็นผิวที่ไม่ใช่ glossy นะครับ สัมผัสก็จะพรีเมียมมากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบสำหรับ ตี๋โอดูเบาขึ้นเยอะเลย รอบนี้นะครับ ใครที่กังวลว่าฟีเจอร์ Galaxy เอ ไอ ต่างๆ จะใช้ได้กับรุ่นท็อปเท่านั้น Ultra เท่านั้นบอกเลยครับว่ารอบนี้ Samsung ใจดีโคตรใส่มาให้ใส่กับ Samsung Galaxy เอ ไอ มาให้ทั้งซีรีส์เลยนะครับ ตั้งแต่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เอส ยี่สิบสี่ Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ นะครับผมมาหมดเลยนะครับแน่นอนแล้วรอบนี้ก็มีหลากหลายสีด้วยเนี่ยมีสีสีที่สำหรับ ตี๋โอนะรู้สึกว่ามันแบบแปลกใหม่เนาะอย่าง เอส สิบสี่ เนี่ยก็เนี่ยสีสีเหลืองนะครับหรือถ้าจะเป็น Plus เนี่ยนี่ก็ดูดูดีมากเลยเห็นไหมนี่จริงๆมีสี่สีแต่ให้เห็นจะชัดสีที่มันดูแปลกใหม่ก็จะเป็นเนี้ยสีม่วงเนาะหรือสีเหลืองนะครับสีเหลืองถ้าให้สำหรับ ตี๋โอนะถ้าใคร Ultra นะก็สีไทเทเนียมนะฮอตสุดแน่นอนเตรียมจองได้เลยนะครับมีแบบรอคิวกันแน่นอนหนึ่งเรื่องของด้าน เอ ไอ นะครับในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของแบบการหาข้อมูลการทำงานอะไรต่างๆเราสามารถเปิดบทความเปิดหน้าเว็บไซต์หรือว่าจะเปิดเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้และสุดท้ายนะครับนี่เราให้ เอ ไอ มาสรุปให้ฟังได้ครับแตะไปที่ปุ่ม Galaxy เอ ไอ นะครับเห็นวิ่งวิ่งตรงนี้นะปั๊บถามว่าให้ summarize ให้ไหมหรือให้สรุปให้ไหมแตะปุ๊บ สรุปให้ได้ สรุปข้อมูลทั้งหน้าให้เหลืออยู่ไม่กี่ bullet ให้เราเข้าใจแบบกระชับกระชับถ้าแปลไม่ออกเป็นภาษาภาษาอื่นแตะ translate ได้ด้วยเลือกภาษา บ้าบอมากนี่มันยุคไหนเนี่ยอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคถัดไปครับ น่ารักจังเลย ชื่ออะไรครับ
Bonjour. Bonjour. C'est tellement mignon. Quel est votre nom?
Mon nom est Mélissa. Et le vôtre?
ฉันชื่อเมลิซาและเธอ
เย็นนี้มีเวลาว่างทานข้าวด้วยกันไหมครับ
Avez-vous le temps de dîner ce soir?
Oui. Où est-ce que tu vas m'emmener?
ครับคุณจะพาผมไปไหน
พาไปดินเนอร์ที่ร้านริมน้ำครับ
Je vous emmènerai au front de mer pour le dîner.
On n'ira que tous les deux?
เราจะไปกันแค่สองคนเหรอ
ไปแค่สองคนนี่แหละครับ แต่จากที่ลองแปลดูเป็นไงบ้างครับ
ตรงดีนะคะ คุยกันรู้เรื่อง
อ่าคุยกันรู้เรื่อง ถามว่าแบบ exactly ไหมก็เราก็ต้องดูกันอีกที แต่ว่าภาพรวมยังพอเข้าใจได้เข้าใจแน่นอนว่าเราจะไปที่ไหนแล้วเราเอาชีวิตรอดได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้นะครับหน้าตานะถ้าเราอยากให้ auto จริง ๆ ก็ทำได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเซตให้เขาเลยมันจะรู้ทันที มันจะชัดเจนเลยว่าต้องแปลภาษาอะไร บางทีถ้าต้องรอ auto บางทีมันอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเซตไว้เลยมันก็จะชัวร์กว่า เพราะฉะนั้นถ้าเซตไว้ก็จะดีกว่านะครับแต่โหจริงๆแล้วหลังจากนี้กำแพงภาษาไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วนะครับ กลายเป็นว่าเราก็สามารถไปที่ไหนบนโลกได้แล้วโหสุดยอดแล้ว เป็นมือถือที่ต้องมีจริงๆ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ในการทำงานได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงใช้ในการโซเชียลติดต่อกับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ค่อนข้างดีเลย นั่นคือเรื่องของการแปลภาษา หรือให้แนะนำคำพูด ใครจะไปจีบสาว ใครที่แบบเฮ้ยเราอยากจะได้แบบว่าแนวแบบเพื่อนกันเล่นคุยเล่นกันเลือกสไตล์ได้ด้วยนะครับ มาดูเลยนะครับ ในเรื่องของการแชทที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยอ่าทำยังไงนะครับ เรื่องของเรื่องคือถ้าเราอยากจะแปลภาษาเป็นเราแบบติดต่อการค้าหรือเรามีเพื่อนต่างชาติ เราสามารถแปลได้เลยอยู่แล้วนะครับ ไปที่ตรงนี้ได้นะเลือกภาษาตรงนี้ สมมติเราอยากคุยกับคนเกาหลี เลือกต้นทางเป็นไทยนะครับแล้วก็แปลเป็นภาษาเกาหลีอ่ะก็จะกลายเป็นว่า สวัสดีครับ นี่ โอเคครับปึ๊บเห็นไหมฮะพอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ยมัน auto ให้เลยเป็นภาษาที่เราต้องการไม่ต้องข้ามแอปอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องข้ามแอปอะไรทั้งนั้น แต่ที่มากกว่านั้นถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเขียนไปมันเป็นประโยคที่มันน่าสนใจไหมเป็นประโยคที่แบบอยากให้มันดูแบบไม่ทางการปรับนะครับ writing style ตรงนี้ไปให้ เอ ไอ เปลี่ยนนะครับ แตะปุ๊บรอแป๊บหนึ่งมันจะโผล่มาเป็นหลากหลายสไตล์ให้เลือกโดยที่มีความหมายคล้ายๆเดิม นี่เป็นเรื่องของ เอ ไอ ที่มันเอามาปรับใช้อยู่ในมือถือเครื่องเดียวไม่ต้องแบบเข้าแอปออกแอปไปไปมาๆนะครับเนี่ยมีใส่อีโมจิใส่อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งก็คือมันโคตรสะดวกแล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลาข้ามแอปออกแอปไปมานะครับ จบในตัวเครื่องนี้เลยนะครับ มันแบบโอ้โหกำแพงภาษาอีกหนึ่งเรื่องที่มันถูกพังทลายไปแล้วนะฮะตอนนี้นะ ใครทำงานใครมีเพื่อนต่างชาติ หรือแม้กระทั่งใครที่ไม่รู้จะพิมพ์ยังไงให้มันให้มันโดนใจบางทีให้ เอ ไอ ช่วยเลือกได้นะครับผมเยี่ยมมากเลยเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ <laughs> เรื่องของกำแพงภาษาอีกแล้วนะครับ หมายความว่าถ้าเราต้องมีเรื่องของการติดต่อการค้าแบบไม่อยู่ต่อหน้าล่ะแล้วก็ไม่ได้แชทกันล่ะต้องทำยังไงนะครับ อันนี้มีเรื่องของการแปลภาษาแบบ real time ผ่านการโทรด้วย และที่สำคัญไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้โคตรเจ๋งเลยทุกคนมาเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองกดโทรนะครับ ในรอบนี้เวลาที่เรากดโทรเราจะมีคำว่า call assist อยู่ ถ้าเราแตะ call assist นะครับ แล้วก็แตะคำว่า live translate จะเริ่มต้นขึ้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นภาษาที่เราเลือกไว้ว่าเราจะคุยกับใคร อันนี้ต้นทางเป็นภาษาเยอรมันนะครับ แล้วเราก็เป็นภาษาไทย ผมเป็นคนที่จะมารีวิว
Freut mich, dich kennenzulernen.
ผมดีใจที่ได้รู้จักคุณ
ผมก็ดีใจที่สามารถสื่อสารกับคุณได้ในภาษาไทย
Ich freue mich auch. Wie geht es dir?
ฉันก็มีความสุขที่คุณเป็น
อยากจะบอกคุณว่าคุณหน้าตาหล่อมากๆนะฮะ
Dankeschön. Ihr zwei auch.
ขอบคุณเธอมากเช่นกัน
นี่นะครับผมมาอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกเวลาถ้าเราเปิดฟีเจอร์ Live Translate ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมคือเปิดมาปุ๊บเขาจะบอกฝั่งตรงข้ามสายก่อนเลยว่ามันมีการถูกตีความและถูกบรรยายสดอยู่นะครับอ่ามันก็จะถูกแปลเป็นภาษาที่เราเลือกไว้ตรงนั้นให้อีกฝั่งถึงได้รู้ด้วย เชื่อว่าหลังจากนี้อาจจะเรื่องเป็นเรื่องปกติแล้วสำหรับโลกหลังจากนี้ที่แบบมีการแปลแบบนี้แล้วคนได้ยินเสียงสายมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยปกตินี่เรื่องปกติในวันแรกๆอาจจะรู้สึกแปลกๆแต่อีกหน่อยนะคงเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เขาเรียกว่าช่วยในด้านของการทั้งเรื่องการทำงาน แล้วก็เรื่องของโซเชียลด้วยนะนั่นก็คือฟีเจอร์ของ Circle to Search นะครับ Circle to Search เนี่ยหมายความว่าใช้ Galaxy เอ ไอ มาช่วย support ในเรื่องของเฮ้ยจะค้นหาอะไรทั้งการใช้กล้องหรือว่าการ search จากในตัวของตัวมือถือเองนะครับอ่ะถ้าเอาง่ายๆ ใช้จากกล้องก็เห็นได้ชัดเลย ตอนนี้เดี๋ยวโออยู่กับตัวของต้นไม้ใช่ไหมไปที่ตัวของรูปใบไม้นะครับ และถ้าอยากจะ search อะไรแตะปุ่ม home ค้างครับ มันจะขึ้นหน้าจอแวบๆมาปุ๊บให้เราวงครับ จะใช้ปากกาวงหรือนิ้ววงก็ได้ปุ๊บ มันจะไม่ใช่ Google Search Google Lens นะ มันจะมีการหาข้อมูล และมีการให้ข้อมูลเสริมเข้าไปอีกว่ามันคือเรื่องของอะไรนะ มันเป็นส่วนของตรงไหนนะครับ หรือถ้าเราอยากจะ support เข้าไปอีกปุ๊บอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนแบบจากใบไม้เขียวเป็น red ล่ะ มันมีไหมมี red ไหมอืมปุ๊บพิมพ์ red โผล่มาจะเป็นยังไงฮะ มีใบแบบสีแดงไหมใบด่างอะไรแบบนี้ไหมมีไหมอ่า มันจะหาอันที่มันเกี่ยวข้องแล้วเป็นเปลี่ยนสีให้ด้วยนะครับ ซึ่งสะดวกมากๆ สะดวกมากๆ หรืออีกอันนึง สมมติเราเจอดาราใน ไอ จี ที่เขาแบบว่าถ่ายรูปที่นี่ที่ไหน มันมีเขาไปเที่ยวที่ไหนกันนะ กดตรงนี้ครับง่ายๆ ปุ่ม home ครับ แล้วก็ปึ๊บวงที่รูปที่ดารา ไอ จี ที่นั่นไปนะครับ มีรูปอาจจะมีรูปดาราอยู่แต่เราวงสถานที่นะ เขาก็จะไปหาให้ครับว่ามันคือที่ไหนนะ นี่ไอ้บอกว่าแน่ที่นี่คือที่นี่ อ่า เนี่ยครับข้างล่างถามถามข้อมูลได้แล้วก็ข้างล่างเขาจะมีคำถามที่มีโอกาสที่เราจะถามเพิ่มเติมเนี่ย how much does it cost to go หมายถึงว่าไปที่นี่มันราคาเท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ย เอ ไอ คิดให้เลยว่าจะถามต่ออะไรไหม ลองแตะเข้าไปปุ๊บหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยเลย ถ้าเราอยากจะเสริมเข้าไปอีก อยากจะไปที่นั่นทำไงอ่าเขาก็อาจจะแบบมีข้อมูลจากในเน็ตมาให้นะครับ ว่าไปยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับนี่มันยุคอะไรกันเนี่ยทุกคนมันยุคอะไรกันเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ อย่างที่บอกไปที่ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานแล้วการใช้สื่อโซเชียลแล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของการเอามาปรับใช้กับเรื่องของกล้อง เอามาปรับใช้ในเรื่องของรูปภาพ มันใช้ยังไงครับทุกคน อยากจะบอกว่าปกติฟีเจอร์พวกนี้นะ มันจะต้องแบบโอ้โห เอาไปทำอะไรยุ่งยากที่ข้างนอกแอปต่างๆนะครับ อันนี้จบภายในแอปของตัวของ Samsung เอส ยี่สิบสี่ เลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองถ่ายให้มันแบบเบี้ยวๆที่สุด เออปึ๊บ อ่า อ่ะ โอเค ถ่ายออกมาเสร็จปุ๊บแล้ว มันได้รูปภาพออกมานะครับ ถ้าเราอยากจะ edit นะครับ ต้องนะก็แตะไปที่ตัวปากกาแล้วก็ edit นะครับ จะเห็นเป็นสัญลักษณ์นะครับ Galaxy เอ ไอ โผล่เข้ามานะครับ แตะปุ๊บ มันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะปรับอะไรยังไงบ้าง ถ้าอยากให้น้องเอ่อยืนตัวตรงนะครับ เดี๋ยวดูนะ ส่วนนี้มันคือมันไม่มีอยู่จริงนะครับ ส่วนต่างๆนี่ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆ คือมันไม่มีอยู่จริงนะ กด generate ครับปุ๊บ เดี๋ยวมาลองดู บอกนิดนึงว่าฟีเจอร์นี้ใช้อินเทอร์เน็ตในการ process ด้วย เพราะว่ามันจะดึงคลังข้อมูลจากรูปภาพทั้งหลายเป็นล้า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 นภาพนะครับมาประมวลผล อยู่ในเครื่องนะครับปุ๊บเห็นไหมมาถึงตรงนี้ได้เรียบร้อยหมดแล้ว ปกติถ้าอยากให้น้องนางแบบยืนตัวตรงปุ๊บบางทีเราจะต้องสูญเสียไปเลย ส่วนที่มันหายไปนะครับ แต่อันนี้อยากให้น้องยืนตัวตรงปุ๊บ generate ให้เองเลยนะครับ สร้างขึ้นมาส่วนส่วนที่ขาดหายไปเนี่ยสร้างขึ้นมาเติมให้มาหมดเลย จนทำให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ได้ เออ สะดวกมากเลยนะครับ สะดวกมากๆ อีกหนึ่งอันนะครับ นอกจากในเรื่องของการเติมส่วนต่างแล้วบางทีเราย้าย object ได้ด้วย ย้ายวัตถุได้ด้วยนะ ง่ายๆครับ ก็ไปที่ การ edit นะครับ แล้วเราก็ปุ๊บ แล้วก็แตะค้างไว้ ปึ๊บ นี่ auto ออกมาเลยนะว่าเราควรจะรู้ใจเราถึงขนาดว่าเราควรจะเลือกอะไรนะครับปึ๊บ อยากให้น้องขยับมาทางขวานิดนึงก็ทำได้นะครับปึ๊บ อ่ะโอเค อยากให้ขยับไปทางขวานะ แล้วก็กด generate รอสักครู่ ส่วนตรงกลางมันหายไปนะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ครับ ปึ๊บ เติมส่วนต่างให้เองได้เลยโอ้โห สะดวกมากเลยอะ่ะ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วมันจบอยู่ในมือถือเครื่องเดียวนะ นิดนึงถึงเวลาปุ๊บ แล้วเราอยากเซฟนะ ก็กด Save as Copy นะครับ มันจะมีทั้งต้นฉบับ แล้วก็อันใหม่มาให้เลยนะครับผมอ่าแต่ใครว่าน้องน่ารักนะ พิมพ์คอมเมนต์หนึ่งรัวๆนะครับนี่เผื่อขอ ไอ จี ให้ พาไปในเรื่อง เอ ไอ กันซะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องสเปคด้านในกันดีกว่านะครับ สเปคด้านในตัวนี้นะครับของ Samsung นะครับจะใช้เป็นชิป ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen สาม นะครับผมซึ่งเป็นชิปใหม่ล่าสุดแล้วก็ตัวแรงเลยแล้วกันนะฮะ นอกจากเรื่องของชิปที่มันแรงแล้ว เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการระบายความร้อนและตอนนี้นะครับได้เอามาเปิดให้เห็นชัดๆเลยว่ามันมีการอัปเกรดขนาดไหนนะ ตอนนี้เรื่องของ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะ จะมีตัวเขาเรียกว่า Heat Sink นะครับที่ระบายความร้อนเนี่ยประมาณมาแถบนี้นะ ขยายใหญ่ขึ้นที่ เอส ยี่สิบสาม Ultra และไปที่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra น่าเห็นนะโหใหญ่กว่าของเดิมประมาณเท่าตัวเลยนะครับที่ว่าเฮ้ยมันจะไปใช้ได้จริงหรือเปล่าต้องบอกเลยว่ามีกล้องที่วัดระดับอุณหภูมินะครับ แล้วก็เช็คกันเลยนี่เปิดเกม Genshin Impact ที่ว่าตัวท็อปเลยนะครับ ดูได้เลยครับว่าอันไหนมันร้อนน้อยที่สุดนะครับ อันที่ สาม คือทางฝั่งตรงนู้นเนาะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra สามสิบแปดจุดสอง นะครับ และก็ ตัวของ เอส ยี่สิบสาม Ultra สามสิบแปดจุดแปด แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Ultra สี่สิบ องศา ให้เห็นได้ว่านะครับพัฒนาขึ้นอย่างจริงนะครับ จริงๆ เพราะอุณหภูมิมันร้อนน้อยที่สุดเลยนะฮะก็เป็นเรื่องของการระบายความร้อนที่นอกจากชิปแรงแล้ว อย่าลืมระบายความร้อนด้วยนะครับ ก็อันนี้ทำได้ดีที่สุดเลย ดูถึงนี้แล้วชอบเกี่ยวกับ เอ ไอ Phone Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ตัวนี้ตรงไหนบ้าง เอ ไอ ไหนที่เพื่อนๆชอบบ้าง และน่าจะได้ใช้บ้าง คอมเมนต์เล่าให้อาตี๋รีวิวฟังนิดนึงครับผมจะได้รู้แล้วก็จะได้กระซิบบอกเอาเนี้ยฟีเจอร์นี้เด็ดสุดนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ